ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อ่า วันนี้ก็ พา อ่า น้องช้างนะครับ มารับแขก วี ไอ พี นะครับผมพาน้องช้างมารับแขก
จากข้างในนะ
วี ไอ พี นะครับ อ่า วันนี้ก็มาน้องสายฝนนะครับ แล้วก็ ออมทองนะครับ ดาวทอง แล้วก็แม่หญิงนะครับ ทีมงานนะครับผม อ่าละควัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ควานก็มาด้วยครับไม่ใช่มาแต่ช้างครับผม
อ่า <laughs> ทั้งกล้วยทั้งกล้วยนะสวัสดีนะ <laughs> อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นแขกแขก วี ไอ พี เนาะ แขกประเทศมา ประเทศอะไร
อิสราเอล
ประเทศต่างประเทศเนาะ แขกแขกต่างประเทศนะครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นประเทศไหนนะครับ อ่า อ่า ดาวทองก็มานะครับ ผมดาวทอง
มามามาช้างความมาด้วย
สวัสดีครับ ควานก็มาครับ
เอาความมา
ควานก็มา ควานติ๊กนะครับ ควานเอก แล้วก็ควานแม็กนะครับผม อ่า
อะไรเก่ง
นี่ก็รอรอรับนักรับแขกก่อนนะครับ ผมรอรับแขก ตาหอยก็มาครับผม นี่ตามมาเจออ่าควานของอ่าสีทับไทยนะครับ ผม ตาหอยตาหอยนะครับ
อ่าดีครับ
อ่า อ่าวันนี้ทำไมได้มาอยู่ที่นี่ครับ ไม่ได้ไปอยู่สีทับไทยแล้วครับ
คน
คนหลายที่
หลายที่ก็เลยต้อง อยู่หลายที่หน่อย
<laughs> อ๋ออันนี้ก็คือเข้าพรรษาเนาะ
เข้าพรรษาครับช่วงนี้ก็
เข้าพรรษาเลยก็มาดูช้าง
ขับมาดูช้างมาดูลูกอืมครับ
มาดูลูก อ๋อครับผม อ่าตาหอยก็มานะครับ ผมอยู่กับทีมงานสีทับไทยนะครับ ผม อ่า ตอนนี้ ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ผม นี่นี่บนจอดเน่านี่
นี่ครับพี่ตรงนี้นะครับผม
นี่ตรงนี้นี่
ตรงนี้ตรงนู้นก็โจทย์ เป็นป้ายไหมเนี่ย
อืม
นี่เราก็เดินเดิน
อ่าน้องสายฝนแต่งชุดมาเลยนะครับ ผมแต่งชุดมาสวยหล่อเลยนะครับ
ถอยมาเลย
อืม
อย่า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 พนักงานบุกรถดิ
อาบอาบอาบน้ำมาแต่เช้าเลยนะครับ ผมอาบน้ำมาแต่เช้าเลยนะ
โอ้ผมหาลุงไม่ได้อีกลุงนะไม่เลือกดูก็ขับไป
อืม
มันขับรถแน่นะไอ้พวก
อ่าควานติ๊กเป็นยังไงครับ งานงานแรกเลยใช่ไหมนี่
แรกครับ
ฮะ
ไอ้เข้าใจมึงเลยตาไอ้มองอยู่บุกเลย
ชิวๆครับงานแรกครับ
อ่ะ
งานงานแรกเลยใช่ไหมนี่
ห้อยนะในบุกรถให้เข้าใจกันเลยไป
เป็นเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึก
โอ้ชิวๆครับ
ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
กำลังเลยฮะ
ตื่นแต่เช้าเลยไหม
แต่เช้าครับ
ไม่ใช่ไม่ได้ตื่นเต้นแต่ตื่นแต่เช้าบ่
แต่เช้าครับเขาไปปลุกเอาครับ
<laughs> อ่าอาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็ไอ้น้ำก็ไม่ไหลด้วยเนาะ อ๋อ เนี่ยรอรอรอชมนะครับ รอรอแขก แขกยังไม่มาเนาะเราเรามารอ standby แขก วี ไอ พี
เด็กนัดเก้าโมงครับ
แขกนัดเก้าโมงตอนนี้กี่โมงแล้วนี่ ตอนนี้อูเก้าโมงแล้วนะครับเก้าโมงสิบสี่ สิบห้านาทีแล้วนะครับผม อ่า
แขกมาช้าไม่เป็นไรครับขอให้แต่ช้างเตรียมพร้อมไปก่อนครับผม
อ๋อแล้วก็อ่ายินดี ยินดีกับควานอ่ะควานเอกด้วยนะครับได้ทายาทนะครับเมื่อวานเนาะเมื่อวาน
เมื่อวานครับ
อ่าควานออมทองนะครับ
เป็นผู้
ฮะ
โอ้
ได้
ชายครับผมชายครับผม
ลูกชาย
ได้เกิด
ลูกชายครับ
ได้บุตรลูกชายนะครับผมก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับมาเป็นกำลัง
สามพันหก กิโลกรัมครับ
สามกิโลหก
สามพันหกครับผม
สามพันหกกิโลกรัม
สามกิโลละสามสามโลหก
อ่า ดีใจไหมครับดีใจไหมครับ
ดีใจครับผมจะยังไม่เห็นหน้าลูกเลยครับผม
ดีใจ ยังไม่เห็นหน้าลูกเลยนะครับผมยังไม่เห็นหน้าลูกเลยนะครับก็อยากอยากอยากกลับบ้านแล้วนะครับผมจะ
หาค่ารถก่อนครับช่วงนี้
หาคะแนนคะแนนหาคะแนนกันลูก
หาคะแนนครับหาคะแนนกลับ
อืม หาค่ารถหาคะแนนเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวควานเอกก็จะให้ไปกลับบ้านไปหาลูกนะครับไปหาครอบครัวนะครับก็ได้
วันอาทิตย์นู้นเลย
คลอดบุตรวันเมื่อวานวันที่วันอะไร
ที่ยี่สิบสองครับผม
วันที่ยี่สิบสอง อ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับ อ่าน่าจะ สองสองนะครับแล้วก็
สองสามหก
สามหกนะครับสามหกนะครับ
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์นะครับก็ลองไปเสี่ยงดูนะครับผมถ้าถูกยังไงก็ มา
หาคอนมัง
อ่า มาหาควานเอกด้วยนะครับมามาให้
หาคอนมังไม่ได้
ไปคลอดอยู่บ้านเนาะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมไม่ได้คลอดอยู่นี้นะครับผม ก็ได้ยินดีด้วยนะครับดีใจกับควานเอกด้วยนะครับ
ได้กี่ก็ได้กี่
ควานน้องออมทองนะครับ อ่าน้องออมทองก็
เอา
มีควานตัวน้อยมาอีกหนึ่งคนนะครับผมน้องออมทอง
เดินบายโล
standby รอเลยนะครับอืมช่วยกัน นะครับทำมาหากินนะครับช่วยกันเลี้ยงนะครับ อ่า น้องออมทองก็ช่วยเลี้ยงควานก็ช่วยดูแลกันไปนะครับครอบครัวเรานะครับผม โอเคนะครับ
ดาวทองอมทองควานสามนะครับเดี๋ยวเหลือแต่ใบทองครับควานคนเดียวครับ
<laughs> ใบทองไม่มีควานนะครับผมใบทองยังไม่มีทายาทนะครับผม อ่า ออมดาวทองก็มี มีควาน มีควานคู่เลยเนาะ
ให้คู่ครับ
อ่าก็ ให้ ให้พ่อขี่แล้วก็ลูกอยู่ข้าง
ให้ลูกขี่สองคน
ๆให้ลูกขี่สองคนเลยโอ้โห แน่นอนเลย <laughs> อ่าควานควานอีกควานอีกก็ให้ลูกขี่แล้วก็พ่ออยู่ข้างๆดูคุมเนาะ
ครับผม เหมือนตะห้อยเลยครับในในในอนาคต
เมื่อ
จะเหมือนกับตะห้อย
<laughs>
ผมเริ่มงอกแล้วครับช่วงนี้
ส่วนควานหมังก็มีแต่ลูกสาวนะครับเยี่ย มีแต่ควานหญิงนะครับควานหญิง
ยิงเอาพัน
รอรอรอไลฟ์สดอย่างเดียว
โดนอะไรสุด
<laughs> วันนี้
เราหาคะแนนไลฟ์สด
แล้วแล้วไลฟ์สดเนาะควานหญิงไม่ได้ไปเลี้ยงช้างนะครับ ก็ไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับ ถ่ายคลิปลงเนี่ยครับ ผมนี่แหละครับก็พูดกัน อ่าเล่นๆนะครับมาเป็นวิถีความสุขเนาะของเราอ่าวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ ครอบครัวนะครับ ผมระหว่างครอบครัว เรากับครอบครัวช้างนะครับอ่า ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับฝาก ทีมงานด้วยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ